โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ วันนี้ผมจะมาแกล้งคนอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปแกล้ง อี พี สอง นะครับ หลังจากที่ อี พี หนึ่ง เราได้ลงไปแบบลงตั้งนานแล้วแหละ <laughs> แล้วก็ลืมทำ อี พี สอง นะครับ วันนี้ก็เลยว่า จะมาทำ อี พี สอง ให้ทุกคนดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปเจอกันในเกมกันเลยครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา add-on นะครับที่เอามาก็คือเพิ่มนะ เพิ่ม อ่า กับดัก เฮ้ย <laughs> เออ โดนไปดิ ไม่มี โอ้โห มีสองคนมา เดี๋ยว คนนี้ก่อนแล้วกัน ไอเดวิดเหมือนจะไม่เป็นงานเท่าไหร่นะครับ โอเค stack หนึ่งนะครับ อุ้ย โอ้โห กดพลาด แต่ก็ดีเขาเสียตายยากไปด้วย นี่แน่ โอเค ก็ส่วน add-on นะครับ ก็จะเป็นสี อ่า สีเขียวจะเป็นเพิ่ม เพิ่ม อ่า ไอ้กล่องนะครับ ไอ้กล่องที่ถอดหัวออกเพิ่มขึ้นหนึ่งอันนะ แล้วก็ อ่า ที่เป็นสีเหลืองจะเพิ่มกับดักที่ใส่หัวอีกหนึ่งอันนะครับ อุ้ย มันปั่นเสร็จกันเลยเว้ย อดัม อะไรจะ ปั่นเร็วขนาดนั้น โอเค คือ กับดักเนี่ย ทุกคนเห็นปะกับดัก อ่า ที่เป็น ผมเรียกว่าหมวกกันน็อกแล้วกันนะครับ หมวกกันน็อกเราเนี่ยจะมีห้าอันนะ คือ อันแรกเนี่ยผมใส่ไปแล้วนะครับ ของเฟิงหมินนะครับ <laughs> ผมจะให้เขาใส่ทั้งห้า อุ๊ย ไม่มีคนมาช่วยข้างบน โอเค ไม่เป็นไร ผมจะให้เฟิงหมินเขาใส่ทั้งห้าอันเลยนะครับ ทุกคน มาดูกันว่า เฮ้ย กระโดด เออ มาดูกันว่าเขาจะ อ่า มีปฏิกิริยายังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวแขวนก่อน สวย อุ้ย ไม่มีใครช่วยเหรอวะ ตอนนี้เขาเข้าเฟสสองแล้วนะครับ คือเราแขวนไม่ได้ละ เดี๋ยวเราต้องรอเขาถอดหัวแล้วก็ อ่า ไปตีเขาล้มแล้วก็ใส่หัวให้เขาใหม่นะ ใส่หมวกกันน็อก เพื่อความปลอดภัยนะครับ <laughs> เอ้า ไม่ถอดเหรอ วิ่งเลยเครื่องเฉยเลย โอ้ เขาไม่ถอด เอ้า เดวิด เดวิด <laughs> อุ้ย โอ้ ไม่โดน อ่า แต่ยากลั่น <laughs> เออ แต่ยากลั่นด้วยเมื่อกี้ เอ้แขวนเลยแล้วกัน เหมือนจะ วิ่ง โอเค เอ้ย ไม่เป็นเหยื่อเรานี่หว่า เป็นเหยื่อ เราจะตีไม่ได้ครับ ถ้าเราตีเนี่ยคือเราเสียโทเค็น สวย เราจะตีไม่ได้คนเนี่ย เพราะว่า Save the Best เรา อ่า เป็นเวลหนึ่งนะครับ ถ้าตีหนึ่งครั้งเนี่ย stack จะหายไปสี่ stack เลยนะ ขึ้นมาทำไมเนี่ย เดวิด ฮะ โอเค ครบแปด stack แล้วครับ คือเร็วมาก ดูดิ เช็ดเลือดอย่างเร็ว มีใครไปช่วยปะ เฮ้ย ตอนนี้เขาเอาหัว เอาหมวกกันน็อกออกแล้วนะครับ เฟิงหมินน่ะ เดี๋ยว เฮ้ย อยู่เครื่องนี้ อยู่เครื่อง โอ้ มันรู้ทันว่ะ อืม ไม่โดน โอ้โห ไม่ ไม่หลงไฟอ่ะทุกคน คนเนี้ย โอเค สวย หลอกไฟ หลอกอีกครั้งหนึ่ง เออ โอเค ดู ดูทรงแล้วน่าจะเฟิงหมินนะครับ ที่เล่นเป็นสุดนะ ในทีมเนี่ย โอเค ผมก็เลยเลือกใส่นะ ผมก็เลยเลือก เลือก เลือก อ่า ใส่หมวกกันน็อกให้เขานะครับ ทุกคนดูดิ ดูเขาคานดิทุกคน เดี๋ยวรอให้เพื่อนเขามาช่วยนะ ดูดิ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อน อ่า อยู่เครื่องนี้ อืม สุดปลายมีด เดวิด เป็นเหยื่อครับ เราต้อง เราต้องพุ่ง เออ เราต้องพุ่งครับ เฮ้ย โอ้ เข้าตู้ ได้ดิ เออ สวย อ้าว ตายเลยเหรอ เหมือนจะอยู่ ใช่ อยู่เครื่องนี้ โดนหลอก เออ ตายยากก็ไม่พ้น โอเค ก็เหลือ เหลือใครว่าเหลืออดัมใช่ไหม เดี๋ยวรอเขามาช่วย อุ้ย ปั่นเสร็จพอดี เดี๋ยวรอเขามาช่วยนะครับ เขาน่าจะมาแหละมั้ง เดี๋ยวเรามองลอดรูเล็กๆ ไม่มีรูให้มองว่ะทุกคน เออ เฮ้ย นี่ไง เหมือนเขาจะคานออกไปแล้วนะครับ คานไปแล้ว เฮ้ย เชียร์มันคานกลับมาด้วย มันเห็นผมเฉยเลย ภาษาผมแอบเนียนแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันเจอจะได้อดัม เอาไงดี เดี๋ยวฆ่าเลยแล้วกันนะครับ ฆ่าเลยดีกว่า เกมนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โอเค ก็มาอยู่ที่เกมที่สองเลยนะครับทุกคน เกมเมื่อกี้คือแบบไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเอาแบบให้จุใจกันไปเลย ข้ามปะ โอเค เออ บอทวะวะคนเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราหาเหยื่อเราแบบ หาแบบคนที่แบบห้าวๆหน่อยนะครับ <laughs> จะได้แกล้ง เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง ใครวะ รอยเท้าใครวะ เฮ้ย อ่า นี่ไงเป็นคนเป็นเหยื่อ ถือไฟฉายมาด้วยนี่แหละ นี่แหละที่ผมต้องการ ไม่รอดหรอก โอเค ใส่เลยดิ เอ้ย ใส่เลยดีกว่าทุกคน โอ้โห เครื่อง เครื่องเสร็จไปสองเครื่องแล้ว คือแบบยังไม่ได้แขวนใครเลย เดี๋ยวแขวนก่อนแล้วกัน คุณตำรวจ โอเค เออ กระโดดช้าด้วย ลุงบินนี่เอาไอ้นี่มานะครับ เจ็บตลอดเวลา ขอแขวน ขอแขวนก่อนแล้วกัน อ่ะ เฮ้ย มัน มันขึ้นตรงนี้ได้เหรอ <laughs> เป็นบั๊กหรือเปล่า น่าใช่นะครับ ดูดิ มาเดินขึ้นตรงนี้ได้อะ ไม่ต้องอ้อม <laughs> อย่างเกรียน อ่า อ่า เนี่ยตรงนี้เลย เฮ้ย ฮิวมันเพิ่งเสร็จเหรอ นี่แน่ หลอกไฟ <laughs> โดนผมหลอกไฟ เม็ก ผมว่าน่าจะเป็นบอทนะตัวเนี้ยทุกคน ไอตัวเนี้ย ผมว่ายังไงก็บอทชัวร์ เฮ้ย ใครถอดหัว <laughs> ใครถอดหมวกกันน็อก ถอดไม่ได้ เครื่องแบบโดนหัวล้อเยาะ อุ้ย อื้อหือ ไม่โดน ปล่อยไปก่อนแล้วกัน อุ้ย มันมาถอดหัวไว้ทุกคน <laughs> ถอดไม่ได้ <laughs> โดนหัวเราะ โอเคก็ช่วยกันแล้ว เอาเอาส่อง ส่องอะไร โอเค เดี๋ยวปล่อยเขาไปนะครับ ให้เขาไปถอดหัวก่อน เราจะได้แกล้งเขา ถอดปะ เหมือนจะกำลังถอดอยู่ใช่ไหม กำลังถอดอยู่ครับทุกคน เฮ้ย เอ้ย เอา เอาออกได้ เขาออกได้ทุกคน เดี๋ยวผมต้องลอบโจมตีเขาไป เขาออกได้ครับ ถึงวะวะ โอ้ ไม่น่าถึงวะ อืม ไกลไป โอเค มาใส่ <laughs> เออ มาใส่อีก เออ ใครมาทำอะไรระเบิด โอ้ มีสองคนเลยตรงเนี้ย อือหือ ไม่ถึง ผมว่ายังไงก็บอทชัวร์ทุกคน คนเนี้ย ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วิ่งแบบเหมือนบอทเลย เหมือนมีใครอยู่ อ่า มีครับ มาแอบอะไรตรงนี้ เฮ้ย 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 มันถอดหมวกกันน็อกทุกคน เฮ้ย ยังถอดไม่ได้ ผมมาก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูเขาถอดกันทุกคน ถอดแล้ว เอ้ย ถอด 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 เฮ้ย ดูดิ เออ มอง มองแบบ มองลอดดู ถอดได้ปะ เฮ้ย ยังถอดไม่เสร็จเลย โอ้ ผมไม่น่าเลยวะ <laughs> ผมไม่น่ารีบร้อนเลย โอเค เดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับ เอาคนใหม่ ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาช่วยกันไป เฮ้ย เฮ้ย โดน โดนหัวเราะ ไอ้เหี้ยโดนหัวเราะเว้ย ถอด ถอดหมวกกันน็อกออกไม่ได้แล้วโดนหัวเราะ ผมว่าต้องมาเครื่องนี้แน่เลยทุกคน เนี่ย เฮ้ย มีคนปั่น แม็กโทมัส มันกำลังถอดอยู่เว้ยทุกคน อะไรเม็กอย่ามายืนมอง มาปะ ถอดได้ไหม เฮ้ย ถอดไม่ได้ เห็นวะ ไม่เห็น โอ้ย เห็นเฉย โดด โอ้โห แสบจนได้ ไปไหนละ โอเค ปล่อย ปล่อยเขาไปก่อนแล้วกัน ใครมันปั่นวะ เฮ้ย ขยันปั่นกันจังเลย ลุง นี่แน่ <laughs> เห็นเฉยเลย <laughs> มันเห็นผมเว้ย เออ ดูดิ ดูดิ จะถอดได้ปะ <laughs> โดนหัวเราะ ถอดไม่ได้ <laughs> เฮ้ย โอ้ ลุงบิน เออ ผมลืมไปว่าลุงบินมัน ไอ้นี่ครับทุกคน มันลุกได้ตลอดเวลา เพราะมันเอาเจ็บตลอดเวลามานะครับ มันแบบ ลุกเองได้ไง ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เขาลุกเองแล้วกัน แบบเลี้ยงๆไว้ให้เขาปั่นเครื่องเสร็จแล้วก็เปิดประตูได้นะครับ เราจะได้ปล่อยไง เพราะว่าผม ผมจะไม่ฆ่าอยู่แล้วนะครับ อ่า อี พี แรกบอกว่ามีคนบอกว่า อ่า ถ้าแกล้งเขาแบบนี้ปล่อยเขาดีกว่าไหม ก็ อี พี นี้เดี๋ยวผมจัดให้ครับ แกล้งแล้วก็ปล่อยแล้วกันนะ โอเค ใครอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไปแล้ว เขาฉีกกันไปแล้ว เฮ้ย อันแน่ จะ จะมาแอบปั่น หืม ดักหน้า โอเค ไปก่อนเลย อ่า วิ่งมาทำไม ไปถอดหัวไป เฮ้ย มันถอดออกแล้วนี่ว่า เออ ลืม <laughs> ไอ้ว่า โอเค ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ใส่ไว้เหมือนเดิม มัวแต่พูดอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวลุงบิน เออ ตอนนี้ก็เหลือเมกโทมัสใช่ไหมที่เหมือนบอท ก็ อืม คิดยากกว่าทุกคน เดี๋ยวให้เขาไปช่วย เอ้ย โอเค มันลุกเลยครับ ลุงบินมีลุกเอง ลุกขึ้นมาทั้งสองคนละ ลุงบิน โอเค กระทืบเครื่องไว้แล้วกัน เดี๋ยวปล่อยลุงบินนอนไปครับ ถึงแม้เขาจะลุกมาก็ปล่อยเขานอนไป เดี๋ยวเรา เฮ้ย นั่นไง ทุกคนเห็นปะ เขาเพิ่งฮิวกันอยู่เลยเมื่อกี้ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องตาม เราต้องตาม เงียบๆทุกคน <laughs> โอเค ลุงบิน เฮ้ย ลุงบินลุกมาแล้วว่ะ เดี๋ยวผมไป ไปซ้ำลุงบินแล้วกัน ลุงบินมันจะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จเลยเว้ย โอเค สักทีเถอะลุงบิน ก็ไล่ ไล่ออกมาจากเครื่องนั้นก็พอประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้เขานอนก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นปะ เฮ้ย มันกำลังมาทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไฟไม่ปั่นวิ่งถอดหมวกกันน็อกอย่างเดียว ตรงเครื่องนี้เลย อ้าว ไม่ได้ยินเสียง อ๋อ ไม่ถอดหรอ ถอดไม่ถอด คุณตำรวจ จะถอดไม่ถอด อ่า ยืนนิ่ง เหมือนเขาจะระแวง <laughs> เฮ้ย ไม่ถอดนะ ใช่ เออ กำลังถอด กำลังถอด <laughs> ถอดได้ปะนะ <laughs> ถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้ ไปไหนละ เอ้าซ้าย เอ้า มันวิ่งมาไม่ใช่หรอ ไปไหนวะ ออกซ้ายเหรอ อ๋อ ออกซ้าย เฮ้ย <laughs> ลุงบิน ลุงบิน ไปไม่ไปปั่นไฟ เฮ้ย มันอยู่เครื่องนี้ โอ้ เครื่องเสร็จแล้ว ไม่เป็นไร ผมเห็นเขาอยู่เครื่องเนี่ย เอ้า ไปไหนวะ เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกวนตีนนะ มันกวนตีนผมด้วย มัน มันนั่งอยู่ตรงเนี้ย ตำรวจ คุณตำรวจ คุณทำอะไรของคุณ ฮะ มานี่ดิ เดี๋ยวตีเลยแล้วกันครับ โอเค ประตูเปิดแล้ว อ่า เมกออกไปแล้วครับ ลุงบินนะ โอเค ลุงบินก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยเขาดีกว่า ปล่อยคุณตำรวจ สนุกกัน สนุกกันแค่นี้ก็พอ โชคดีครับ บ๊ายบาย <laughs>